ข้าวอันนี้ข้าว อันนี้พริก อันนี้แกงเขียวหวาน อืมเดี๋ยวข้าวไปเปิดให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวมันเป็น เป็นแฉะมันเป็นไอน้ำ อันนี้เป็นผัดเต้าหู้ หมูสับ อันนี้เป็น เอ้ย อันนี้ขนมจีน เช้านี้เขาเอาตะวัน ส่ง ส่งสารละ เอาตะวันส่งสาร เขาเขาต้องรีบทำเพราะว่ากลัวเดี๋ยววัยรุ่นมันเลียนแบบ วัยรุ่นสมัยนี้มันมีพฤติกรรมเลียนแบบเพราะกลัวไงกลัวว่าเดี๋ยววัยรุ่นมันจะมาเลียนแบบตะวัน เห็นหมอดูเขาบอกว่าเดือนเมษาจะมีปฏิวัตินะ พฤษภา เพราะมันจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผลเข้ามาจอ ที่คนเหนือคนนั้นนะ มันบอกว่าจะมีการ ไม่ปฏิวัติจะยุบสภา สิ้นเดือนเมษายน อันนี้ กินแกงไก่ อันนี้เป็นมะเขือยาวนะ มะเขือยาว มะเขือยาวผสมกับ อืมกระเด็นกระดอน เขียวหวานไก่ เมื่อวานกินไอ้กระเพาะปลากับลูกชิ้นหมูกินแล้วปวดท้องทั้งคืนเลย อาหารมันเป็นพิษ ปวดท้องทั้งคืนเลยไม่ได้ลงมาไลฟ์สดเลย เมื่อคืนไม่ได้ลงมาไลฟ์สด อันนี้ไข่ต้ม ใครที่ อยากจะกินก็โทรไปสั่งเลย ร้านขวัญข้าวซอยรางน้ำ ไข่ต้ม มะเขือยาว มะเขือยาว ไม่รู้ซื้อเข้ามายี่สิบบาท เราให้มาเยอะพี่แขก ใครจะกินให้เราไปสั่งเขาเลยขวัญข้าว ซอยรางน้ำอยู่หลังทางขึ้นลานจอดรถเซนจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ ไข่ต้ม เขียวหวานไก่กินกับไข่ต้มก็อร่อยนะ เนี่ย ไข่ต้มไง เด็กสมัยใหม่อ่ะ มันจะเลียนแบบตะวันเข้าใจไหม เขาเลยต้องรีบเอาตะวันเข้าคุก เพื่อไม่ให้เด็กมันเลียนแบบ เช้านี้ก็ส่งปากขังแล้ว เมื่อคืนนี้เจ้าไปสอนอฉลองกรุง ตะวันบอกไม่ไปตำรวจหญิงสี่คนอุ้มไปเลย สงสารตั้งแต่เช้าเลยกลัวคนมาชุมนุมไง บุ้งใกล้จะตายแล้วนะบุ้ง สงสารพ่อแม่ครับ บุ้งกินข้าวเถอะ อย่าไปเป็นเครื่องมือของพวกนักการเมืองชั่วๆเลย จำลอง บี อาร์ เค แบบปล่อยที่เจ๊ สมองสมองลงร้านไปหมดแล้ว พูดคุยกับเขาดีๆเด็กพวกนี้ คุยเรียกเขามาคุยดีๆ ต่อศักดิ์เขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เอานักการเมืองเข้าคุก เอานักการเมืองเข้าคุก อ่ะให้ดูหน่อย อันนี้ ไม่ได้สั่งพี่แขกเขาแถมมาให้ เนี่ยเขาแถมมาเนี่ยเต้าหู้ ผัดเต้าหู้ เนี่ยน่ากินไหมอันนี้แกงเขียวหวานไก่อันนี้ขนมจีน แล้วพี่แขกเขายังแถมมานี่มาให้ นี่ผัดบวบ อันนี้ บัวลอย บัวลอยให้มาสองถ้วยเลย ผัดบวบ อยากกินเต้าหู้เนี่ย เต้าหู้ ผัดหมูสับ เต้าหู้ทอดผัดหมูสับ จะอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ยเคยเห็นไหม ใครอยากกินก็โทรไปสั่งพี่แขกเขาเลย อร่อยมาก มันไม่ได้ฆ่าคนตาย มันแค่เชื่อที่นักการเมืองปั่นหัวมัน และอายุมันยังน้อย วุฒิภาวะมันยังน้อย ถ้าเอะอะเอะอะเขาจะเอามันไปตายในคุกอ่ะ มันไม่ได้ ต่างชาติเขาจะมองว่าไทยเราอะ ไร้มนุษยธรรม เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเข้าใจหรือเปล่า สลิ่มชอบความรุนแรง มันทำไม่ถูก เขาผิดให้ตำรวจดำเนินคดีไม่ใช่ไปต่อยหน้าเขา แต่เขาเป็นผู้หญิงมันไม่เหมาะสมมันไม่ได้ฆ่าคนตายมันไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง มันแค่เด็กถูกนักการเมืองล้างสมอง สลิ่มชอบใช้ความรุนแรงไง ไปต่อยเขาอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมเราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิง ไปต่อยเขาทำไม เขาผิดก็ให้ตำรวจดำเนินคดีกับเขา ไม่ใช่ไปต่อยเขาไปดักต่อยเขา ไม่ได้ ไม่ได้นะ ประเดี๋ยวพอมันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความคิดขึ้นมาเองว่าอ๋อ สิ่งที่มันไปทำเนี่ยมันโดนนักการเมืองหลอก ล้างสมองมัน ทำให้มันทำเรื่องที่ไม่สมควรทำและผิดกฎหมาย มันเป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของสลิ่มที่จะไปตบเขา จำลองบอก จำลองนี่มึง ความคิดสุดโต่งเหมือนกันเนาะ อย่าคิดสุดโต่งขนาดนั้นมันไม่มีใครตายหรอกตายที่ไหนอ่ะทุกคนก็ยังอยู่ทำมาหากินพึ่งตัวเองไม่ได้พึ่งใคร มึงมึงต้องเลิกคิดเหมือนจำลองนี่ก็ความคิดสุดโต่งเหมือนกัน พวกนี้ก็น่ากลัวคนอย่างจำลองเนี่ยน่ากลัวมากเหมือนกันเพราะมีความคิดสุดโต่งไง คือคิดแบบโง่ๆ คือคิดแบบโง่ๆไงว่า ทำให้คนไทยต้องตายตายเรื่องอะไร คนไทยทุกวันนี้เขาทำมาหาแดกพึ่งตัวเองครับ เหมือนกูอายุหกสิบห้ากูก็ต้องทำมาหากินไม่ได้ไปขอใครแดก อันนี้พี่แกแถมมาส่งถ้วย ค่ารถห้าสิบบาท บัวลอยมีเผือกมีมะพร้าว ให้ตากล้องไปหมด เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดตากล้องให้มันไปฉลอง เข้าใจหรือเปล่า เงินเดือนมันน้อยมันไม่พอกิน ไม่พอกิน แม่ให้มันมันก็ไปกินทั้งอาทิตย์อ่ะ จันทร์ถึงศุกร์ห้าวันกับพ่อมันกับน้องมันกับลูกจ้างมันมันก็จะประหยัดค่าอาหารไปอาทิตย์หนึ่งก็อย่างน้อยก็ สองพันบาท มันชอบกินขนม เพราะมันไม่สูบบุหรี่ไง เนี่ย เอาไปเก็บก่อน กินหมดเดี๋ยวมันแน่นไปเพราะแม่กินข้าวกับขนมจีนไปตั้งเยอะ ก้าวไกลเขาก็ทิ้งแล้วไงเขาทิ้งตะวัน เขาทิ้งตะวันเขาทิ้งอีบุ้งเขาทิ้งอีหยก เขาทิ้งหมดแล้วกลุ่มทะลุวังเขาไม่เอาแล้วเพราะเป็นรัฐเขาได้เป็นสสแล้วไงพวกนี้หมดประโยชน์แล้วไง จำลอง บี อาร์ เค คนนี้ความคิดสุดโต่งเหมือนกันนะ ความคิดที่แบบ สุดโต่งมากเลย บ้านเมืองมันเกิดความไม่สงบเนี่ยมันเกิดจากพวกเนี้ย ความคิดสุดโต่ง จำไว้เลยเราต้องพึ่งตัวเองทำมาหากินไม่มีใครมาให้เรากิน จะบอกให้รู้ไว้ <coughs> เขาบอกมีนาคมนี้เตรียมตัว รัฐบาลเตรียมประกาศการส่งเสริมการมีบุตรเป็นวาระแห่งชาติประชาชนแห่เม้น รัฐพร้อมช่วยเหลือไหมจริง มึงมึงบอกให้มีบุตรควยพ่อมึงตายไอสัตว์ มึงมาให้อะไรพวกกูไอสัตว์ ค่าน้ำมันมึงมึงบอกจะลดน้ำมันนโยบายของมึงลดสองเดือนขึ้นแพงกว่าเดิมละเบนซิน ค่าไฟก็เหมือนกัน ลดอยู่สามเดือนแล้วก็ขึ้นแพงกว่าเดิมละมึงโกหกตอแหลมีอะไรอ่ะ มึงยุให้เขามีลูก ก็ดูลูกชายกูเป็นตัวอย่างพ่ออีล้นฟ้าเกินฟ้าไม่ยอมทำมาหาแดกวันๆคิดแต่ส่งลูกไปโรงเรียนไปรับลูกโรงเรียนงานอย่างอื่นไม่ทำหมด อายุสามสิบเจ็ดและย่างสามสิบเจ็ดและปีนี้ จนไม่มีจะแดกบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มี ไม่ทำมาหาแดกไม่ดิ้นรนต่อสู้ทำธุรกิจเลย รับแต่ลูกไปโรงเรียนแค่เนี้ย ลูกเนี่ยเป็นตัวถ่วงทำให้เราไม่เจริญมึงรู้ป่ะ เราจะไปพึ่งพามันอ่ะพึ่งพาไม่ได้ มีแต่มันจะมาพึ่งพาเราไอ้รัฐบาลหัวควย วาระแห่งชาติพ่อมึงตายมึงให้เงินมาสิ ถ้าสมมุติว่าคนอุ้มท้องมึงให้มันหนึ่งล้าน มึงให้หรือเปล่าไอ้สัตว์ วาระแห่งชาติพ่อมึงตาย ให้แล้วไม่มีปัญญาเลี้ยงอ่ะ แล้วเด็กสมัยนี้มันเลี้ยงยากมันก็ดูอย่างไอ้ตะวันดูอีหยก ดูไอ้บุ้งคือคิดว่าพ่อแม่เขาเห็นด้วยกับการกระทำเขาหรอเขาไม่เห็นด้วยแต่ห้ามมันมันไม่ฟังมันไปเช่าบ้านอยู่คอนโด เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาลูกแล้ว ดูกูเป็นตัวอย่าง อายุหกสิบห้า ลูกยังต้องมาพึ่งเราอ่ะ มันไม่เคยให้เงินเรากินเราใช้นะ เรามันยังต้องมาพึ่งเราเลย เพราะลูกเราขี้เกียจไม่ดิ้นรนไม่ต่อสู้ มีแต่ลูกคนโตก็เหมือนกันพ่ออีแซลมอนซาดีน ไม่ทำมาหาแดกวันๆส่งลูกไปโรงเรียนรับลูกกลับจากโรงเรียนแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีแดก เข้าโรงพยาบาลลูกป่วยไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาลไม่ให้ออกกูต้องโอนเงินไปช่วยจ่ายให้มันสองหมื่นกว่าบาทเพื่อให้ลูกมันออกจากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง มึงมึงช่วยหรือเปล่ารัฐบาลคุย ไฮโซหื่นมอบตัวสิบเก้ากุมภาพันธ์ จอดสอบพยานช่วยเหลือพรรคพลังประชารัฐเผย ลูกชายอภิชัยไม่เกี่ยวข้องกับพรรค พ่อค้าแม่ค้าแห่ประท้วงสวนจตุจักรขึ้นค่าส่วนกลาง
แปดพัน บาทเพื่อเอาไปชำระหนี้ ชาวเอ่อพ่อค้าแม่ค้านะครับเลยได้มีการเปรียบเทียบกับตอนปีนั้นเนื่องจากว่าอยู่ๆเนี่ยมาเก็บเงินเพิ่มกัน แผงละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเรียกว่ามีเป็นพันๆหมื่นๆแผงในตลาดแห่งนี้นะครับมันจึงเกิดความสงสัยว่าการที่เก็บเพิ่มตั้งเท่าตัวเนี่ย การไอในส่วนของตลาดเนี่ยมีการค้างชำระหนี้กับทางการรถไฟฟ้าอีกหรือไม่นะครับจึงต้องให้ทำ ขอไปครับจึงต้องมาทำการรีดเงินจากทางพ่อค้าแม่ค้าไป